สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนแม่ลูกใน She Home Cooking More อีกเสาร์หนึ่งนะคะ
ครับ
เสาร์นี้เนื่องจากเราทำหมูเห็ดเป็ดไก่ไปเยอะแล้วมามองก็เลยคิดว่าเสาร์นี้เรามาทำอะไรสนุกสนุกทานเล่น
เป็นเมนูทานเล่น
ค่ะเมนูทานเล่น
So welcome to She Home Cooking and More again this Saturday. Today we will be doing something different
Right.
from our usual stuff because this is not really like a dish itself.
Mm-hmm. No. Actually, I I can call it it's a snack นะคะนะ คะ
Yes, it's like a snack more or less.
อันนี้เนี่ยมันดีมากช่วงนี้สำหรับช่วงที่ที่โควิด สิบเก้า เขายังอยู่ฝังตัวอยู่กับเรานานเนี่ย
ครับ
รีบว่าไปซื้อพวกนี้ทำแล้วก็เก็บไว้ทานเมื่อหิวก็ได้นะคะ
ครับ เป็นเป็น snack ทานเล่นนะครับ
ค่ะ
So due to the pandemic, uh, as we all know,
อือหือ
maybe this could be a good idea, you know, to something that you can snack on during the day or maybe
Right. Watching T V, work from home you know ไปดู
exactly, yes.
ingredient ของหมอมองกันค่ะ
ครับผม
ถั่วเนี่ยใช้อะไรก็ได้ตามความชอบใจของแต่ละบ้านนะคะ
Mm. We, you can use any kind of, you know, nuts, any or peanuts or any seeds or uh,
That
anchovies.
right that you like นะคะแต่ที่นี่หมอมองใช้ถั่วลิสงนะคะอันนี้เขาเรียกเม็ดอะไรเม็ดฟักทองไหมลูก
Yes. ครับ Peanuts. Yeah. Pumpkin seeds.
right นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดทานตะวัน
ครับ Sunflower seeds.
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัลมอนด์ที่เขา
ฝานนะครับ Almond finely sliced.
ค่ะบางๆ chop size โอเค
Yes.
แล้วก็อันนี้คือปลา local ของเรานะคะ ปลาชิงช้างลี่น่ะช่วยชุมชนทางใต้นะคะ
อืม อ่า
ซื้อมาเนี่ยเขาเป็นแบบนี้แล้วลี่เอามาทอดให้เหลืองๆหอมๆหน่อย
ครับ
จริงๆแล้วรสชาติดีมากทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ
Oh, okay. So this is a kind of um, local anchovy
Anchovy ค่ะ
um, from the south of Thailand.
ค่ะ
So um, if we, when we order it, it will become in, come in like it's not not it's actually smoked.
It's actually อบมาแล้วลูก
Yeah, yeah, smoked already.
นะคะ
And then we deep fried it again.
Friday ค่ะ แล้วก็แน่นอนขาดไม่ได้สำหรับบ้านนี้พริกแห้งค่ะ
ครับ Dried chilies.
พริกขี้หนู yes แล้วก็อีกอันนึงที่ลี่ใช้นะคะ แล้วแต่บ้านลี่ใช้เกลือเค็มเอ้ยเนยเค็มนะคะในการในการ salted butter
Oh, okay. Um, salted butter.
ในการทำพวกนี้นะคะ
Yes.
ตอนนี้เราไปดูวิธีการทำของของลี่กับลูก เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูหน้าเตาที่หน้าเตากันนะคะ อย่างแรกลูกรักหมอมองจะใส่
ครับ
salted butter เนยชนิดเค็มค่ะ
Okay. Ah, okay. So first we would add in the salted butter. ใช้ไฟแรงหรือเปล่าครับ
หมอมองจะใช้ไฟแรงก่อนนะคะ เพื่อให้เนยละลาย
ครับ
เสร็จแล้วก็เราก็จะเอาพริกพริกลงไปทอดก่อนนะคะ
ครับ
เนยใช้ประมาณช้อนโต๊ะจิ้วๆต้องกะเอาอย่าเยอะอย่าเอาเนยน้อยไปแต่ว่าต้อง make sure ว่าเราต้องไปทอดที่เหลือด้วยลูกที่อยู่ในนั้นนะคะ
Oh, so we added in around a tablespoon of butter.
อือหือ
But it all depends on how much the
The nut
nuts and everything is.
ค่ะ ค่ะเพราะมากไปเดี๋ยวมันก็จะเละตุ้มเป๊ะ แล้วก็นี่ค่ะ แนะนำเลยนะคะ ตะแกรง โอเค นี่พอเนยเริ่มร้อนแล้วหมอมองจะลดไฟมาที่แปดนะคะ
ครับ
กลัวพริกไหม้
So when the butter is hot, we would
อือฮึ
lower down the heat a bit.
ค่ะ แล้วก็พริกเนี่ยค่ะ ตามความชอบของบ้าน แต่บ้านนี้ค่ะ จัดจ้านมาก
<laughs> So it all depends on how hot and spicy you want it to be.
อือฮึ
We add in the dried chilies.
อือฮึอันนี้ต้องค่อนข้างระวังเลยนะคะ เพราะพริกเขาที่พริกเขาไหม้เร็วมาก
ครับ So be careful with the dried chilies. It's very fast, you know, to cook and everything.
ค่ะ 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 เอาละค่ะ ดูสีดีๆ พอสีสวยแล้วรอให้กรอบแล้วค่อยเอาขึ้นนะคะ
ครับ So when it's um, a bit crunchy, you know, with the texture, we would take it out.
ค่ะ Actually you can see the color เนี่ย ถ้าสีเริ่มสีอย่างเงี้ยค่ะ
Yep.
สีเข้มขึ้นแล้วเรา ก็
Ah, okay. So so when the color is a bit darker,
ค่ะ แล้วอยู่ก็จะเริ่มได้กลิ่นเขาไหมลูก
ครับ
กลิ่นที่พริกเขาก็จะเริ่มหอมขึ้น เพราะถ้าไม่กรอบเราจะบี้เขาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปบดเขาอีกทีนะคะแต่อย่าอย่าไหม้ไหม้แล้วจะขมหมอมองถึงได้ลดไฟแบบที่แปดนะคะ
อ๋อ ครับ Mm, so we um don't don't burn it. So make sure it's it's
Yeah, you right, you can smell it, right?
yes, you can smell it.
Okay,
Mm,
nice. Now
the aroma.
put in here
Ah, okay.
first นะคะ เราจะให้เขาสะเด็ดเนยนะคะ เราจะที่ถั่วเนี่ยค่ะ เราจะต้องเอ่อเอาลงมาในกระทะเนี่ยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวหมอมองคิดว่า butter เราเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวหมอก็จะเอาออกสักหน่อย
Okay.
นะคะครับเนี่ย ลูก
Okay, after we take out the chilies, the pumpkin seeds.
โอเค เนี่ยลูก yeah ไฟยังที่แปดอยู่นะคะ
ครับ So the heat is still on the high,
ค่ะ
mid to high.
อือฮึโอเคหมอมองจะเริ่มไปที่เก้านี้ เดี๋ยวมันกลัวไหม้
Okay, now up to nine, the highest heat.
ค่ะ อ่าค่ะ ขอต่อเลยครับอัลมอนด์ก็ได้ลูกแม่อ่าแล้วลูก ลงมาเลยลูกฟาบ
Next would be the almond.
ถั่วลิสงอะค่ะ แล้วแต่บางบ้านจะทอดเองก็ต้องทอดก่อนนะคะ แต่ลี่ใช้ถั่วลิสงอบเกลือแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเขาลงทีหลังสุดได้
อ๋อ
เพราะเขามีเกลืออยู่บ้างแล้ว
ครับ
นะคะ อัน นี้
So the um, the peanuts that we're using is already um, baked.
ค่ะ I think they call it roasted peanut
Oh yeah, roasted, roasted with salt.
นะคะ ค่ะดูค่ะ พอไฟมันเริ่มร้อนเห็นไหมเดี๋ยวกลัวไหม้เราลงมาที่แปดเหมือนเดิมนะคะ
So that we can add. ครับ So when when the heat is a bit, you know, when when there's like smoke coming up,
ค่ะ
we would reduce the heat down.
Right, sunflower seeds are done. Yeah. อือฮึ
โอเคครับเมล็ดทานตะวันนะครับ Sunflower seeds.
ครับผม โอเค สี ตอนนี้ช่างช่างภาพของเราน้ำลายไหลอยู่ เอ่อตัวส่วนปลาล่ะค่ะปลาชิงช้างเนี่ยเนื่องจากว่าเขามีความเค็มในตัวอยู่แล้วที่ใส่ทีหลังสุดนะคะ
ครับ
เห็นไหมคะเนี่ยเราต้องลงไฟมาเร็วๆเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยไหม้นะคะที่อัลมอนด์ไปก่อนโอเคนี่พอมันเริ่มทั่วแล้วหมอมองจะขอเหลือเจ็ดนะคะ
อ๋อ ครับ So now we reduce the heat down more to like mid high.
ค่ะ อือหือแล้วก็เพื่อความอร่อยอร่อยหมอมองก็จะขอเกลือนี้นิดนึงนะคะ
Okay, we're adding in some salt just to flavor it.
เอ่อต้องระวังนิดนึงนะคะเรื่องเกลือเพราะว่าเนยเราใช้
เนยเค็ม
เนยเค็ม
Mm, so so be careful when adding the salt because we already used the um, salted butter.
ค่ะอันนี้บ้านไหนจะใส่เขาเรียกอะไรนะคะลูกเกดก็ได้นะคะ
อ๋อลูกเกด
ค่ะอ่าลูกค้าขอเอ่อถั่วลิสงเลยลูก
ครับ
อืมเราก็ลงไป ว่า
Okay, now we add in the roasted peanuts.
อือฮึ
If anyone wants to add in some raisins, you, you can do that as well to your liking.
ค่ะ อือฮึอือฮึเสร็จแล้ว
อ่าเมนูนี้เหมาะกับการทำอะไรครับทานตอนไหนยังไงดีครับ
จริงๆเนี่ยแหมพูดก็นะแกล้มกับเครื่องดื่มทุกชนิดค่ะ
<laughs> เป็นกับแกล้มนะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยหมอมองยังไม่รู้จะตั้งมันชื่ออะไรเลยอ่ะสงสัยต้องให้เอ่อ
อ๋อ
<coughs> แฟนเพจช่วยกันตั้งดีกว่านะคะและชื่อไหนถูกใจเราจะส่งน้ำพริกไปเป็นสมนาคุณค่ะ
ครับ อ่าโอเคก็รบกวนลองส่งไอเดียเข้ามาก็ได้นะครับ
นี่นะครับ
Okay, now the anchovies.
โอเค now เมื่อมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้หมอมองจะปิดไฟนะคะ
ครับ
ก็ถั่วร้อนๆระอุอยู่ข้างในโอเคมาแล้ว ลูก
Okay, so now we turn off the stove.
ค่ะ and เดี๋ยวหมอมองจะเอาทั้งหมดเนี่ยใส่ตะแกรงเพื่อให้เขา cool down แบบเย็นลงบนตะแกรงนั้นเพื่อจะไม่ให้มันเขาเรียกนะคะนิ่มอ่ะลูกให้มัน
นิ่มครับ
นะคะโอเคเดี๋ยวลงไปดูตะแกรงหมอมองกันนะคะ
ครับ
เอาละค่ะตอนนี้เราก็เอาถั่วของหมอมองที่อยู่ในกระทะออกมาแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะใส่ลงเข้าลงไปในตะแกรงอันพิเศษของหมอมองเนี่ยหมอมองจะต้องเอาพริกลงแต่พริกแห้งเนี่ย
ครับ
recommend เลยนะคะว่าต้องใส่ถุงมือนะคะเห็นไหมลูกพอทอดกรอบมันก็จะลงไปง่ายอย่างนี้แหละ
ครับ Uh, so now we're adding in the dried chilies,
อือฮึ
um, but we recommend you to use the, a glove
อือฮึค่ะ
because it's, you know, it's the chilies and everything.
ร้อนมากลูกแล้วก็ very hot เพราะว่าไปโดนหน้าโดนตาระเบิดเลยลูก
ครับ So be careful with the chilies, it's very, very hot. So we're just crushing them
อือฮึ
into little pieces and add them in.
อือฮึจริงๆเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเมนูที่แบบว่าทานเพลินมากนะคะนั่งดูโทรทัศน์กันตอนเย็นเนี่ยค่ะอืม
อืมครับ
เลิศมาก เอาละ
So this is like a snack that we, you know, we can snack on
ค่ะ
like while watching Netflix or while watching T V,
right โอเค
and also with some um, beverages.
อือหื
<laughs>
ใครบ้านไหนชอบอะไรเลยได้เลยนะคะนี่มันตกไปนี่
ครับอย่างเช่นชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครสนใจ
เอามังคันไม่มังคะลูกค่ะโอเค
อ่า
เอาละค่ะทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะตักเขาเก็บใส่ขวดโหลเนี่ยนะคะเอ่อหมอหมออยากให้เขาเย็นนิดนึงให้เราก็จะตักเขาพักในตะแกรงตะแกรงอันนี้ก่อนปั๊บซึ่งตะแกรงนี้มันวิเศษมากเลยค่ะจะขอเนี่ยขอแนะนำอันนี้ไปพาดกับตัวซิงค์ที่เราล้างจานก็ได้ถ้าเผื่อเขาจะมีอะไรดริปแต่นี้เราเนื่องจากเราค่อนข้างแห้ง
ครับ อ่า ครับ
เราก็พาดวันนี้แล้วก็เอาอะไรรองไว้หน่อยก็ได้เพื่อให้เขามีช่องระบายอากาศนะคะ
อ่า
ถั่วเราจะได้ไม่นิ่ม
ครับ
นะคะแล้วก็เราก็เขาเลยนะ from time to time ก็มาเกลี่ยเกลี่ยเขาทีให้ความร้อนจากข้างล่างขึ้นข้างบนออกออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ So now we're um, moving it into the colander,
อือฮึ
like just like to dry it out.
Sort of like cooled it down a bit เนี่ยนะ
Yeah, like like it cool it down, or else it will be very soggy, as you can say.
ค่ะ right
Yep.
อือฮึชอบไม่ได้ต้องแข็งแรงด้วยนะคะแม่ครัวเนี่ยโอเคเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วค่ะถั่วของเรานี่เดี๋ยวนะคะพี่ก็จะใช้อันนี้เกลี่ยตลอดเวลาเนี่ยค่ะทุกๆห้านาทีสิบนาทีความร้อนเขาเริ่มหายไปแล้วก็เกลี่ยเอาความร้อนจากข้างล่างเขาขึ้นมาเขาจะได้กรอบนะคะก่อนใส่ขวด
อ่า ครับ
make sure ว่าทุกอย่างเย็นสนิทก่อนใส่ขวดนะคะ
อ่า so make sure that everything is all cooled down before you know putting into like container.
ค่ะ
So yep, that's it.
โอเค
We're done.
อือฮึเอาละค่ะผ่านไปแล้วสีสันออกมาได้ตอนนี้ถึงหน้าที่เขาชิมค่ะ
ครับ ชิมครับ So now we're done with our snack, as we could say.
อือ ฮึ
Now we'll be tasting it. เอ่อนิดเดียวก็พอครับ
โอเคเอาทุกส่วนเลยนะลูกนะ
ครับ
มีชิงช้างหน่อย
อ่า
โอเค
ขอบคุณครับโอเค
there we go
let me try. อืมหอมเนยมากเลยนะครับ
หอมไหมลูก
อืม
ลูกเคี้ยวได้ไหมวะ
อร่อยครับ
อืมอร่อยไหมลูก
โอ้อย่างนี้กิน
เพลินนะคะ
เรื่อยๆแน่นอนครับเพลินเลยครับ
ใช่แล้วรีบบอกให้นะคะว่าถั่วอย่างเงี้ยลูกเราเลือกทำเองได้
อืม
ใช่ไหมถ้าซื้อเนี่ยเราเลือกถั่วไม่ได้
ครับใช่ที่เขาผสมผสมกันมาแล้ว
ใช่ไหมคะ
So this I would say very very good as a snack, you know, watching movie or
อือฮึ
during working working from home,
right
you can snack on this all day.
อือฮึ
It's very good, a bit salty, but but that would complement with some beverages or any drinks that you want.
อือฮึ yeah right อือฮึโอเค
ดีครับ อร่อยเลยครับ
ทีนี้ก็ถึงตอนที่ว่าเนื่องจากทำกันมาหลายปีแล้ว ยังไม่รู้จะตั้งตั้งชื่อว่าอะไร จะรบกวนทุกท่านช่วยกันตั้งชื่อนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่งเข้ามาค่ะ ชื่อไหนโดนใจเราสองคนแม่ลูก มีสมนาคุณน้ำพริกนะคะ จะส่งไปให้
ครับ อันนี้ทั้งชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยหรือเปล่าครับ
ได้ค่ะยิ่งดีเลยค่ะนะคะ
So um, um, this menu we have been cooking it for years and years, but we don't have really have a name for it.
Right, right.
So please send in your ideas on what should we call this or any specific names, and for for the winner, maybe we we, we could send you some of our
Mm-hmm. Mm-hmm. Chili paste that I I, I made นะคะ
yes chili paste. And also this is um, one of Auntie Delaine's favorite,
Favorite as well, auntie.
yes, snack.
So this is it for you ค่ะ
Okay.
งั้นเราสองคนไปก่อนนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งเสาร์หน้าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ